สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายถึง การรับข้อมูลและการแสดงข้อความนะครับผม การรับข้อมูลเราก็จะใช้ input box นะครับ ในการรับข้อมูลแล้วก็ใช้ MSG box นะครับ ในการแสดงข้อมูลนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับ ยังอยู่ที่โปรเจกต์เดิมนะครับ dim ผมก็ประกาศตัวแปรมานะครับ เป็น dim str นะครับ เป็น string เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ input box นะครับ input box อะไรครับ label ตัวเดิมนะครับ label 1 dot text โอเคครับ ทำการรับ ค่าปุ๊บ เราก็ทำการ แสดงผลค่าออกมานะครับ str โอเค นี่นะครับ ก็รัน แล้วกดปุ่ม ปุ๊บ แล้วพิมพ์ไปสมมติ hello ปรากฏโอเค ก็จะแสดง hello ออกมานะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการ รับข้อมูลและแสดงข้อมูลอย่างง่ายๆนะครับ ส่วน ถ้าเกิด เราต้องการ พิมพ์ให้เราให้ MSG box นะครับแสดงข้อความมาเยอะๆนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้เราจะใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ เราจะใช้ VB new line เข้ามาช่วยนะครับ VB new line นะครับ เข้ามาช่วย ดูนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ ก็จะเป็น ปึ๊บอย่างนี้นะครับ VB new line ครับผมแล้วก็ตามด้วย str อย่างนี้นะครับ แล้วก็ input box นะครับ แล้วก็เป็น label 1.txt นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกด start กด button 0 0ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ ส่วนพวกนี้จะมีลูกเล่นอีกเยอะนะครับ ตรงนี้ฟึบ เป็น วิธี นะครับ ลองศึกษาดู ก็ลองก๊อปมา ปึ๊บ อึ๊บ สักขนาดนี้ โอเค 2 3 4เห็นไหมครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการ รับข้อมูลแล้วก็แสดงข้อมูลแล้วก็มีตัว VB New Line เข้ามาช่วยอย่างง่ายๆนะครับ ก็ต่อไปเราจะเข้าเรื่องการตรวจเงื่อนไขด้วย if นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ มีเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ